เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
มาแล้วคู่แข่ง Hilux แชมป์รถกระบะ 4 ประตูในแดนมังกร สวัสดีครับเพื่อนๆ Chery แบรนด์รถยนต์จากจีนที่กำลังเติบโต เตรียมเปิดตัวรถกระบะรุ่นแรกในตลาดออสเตรเลียช่วงปลายปีหน้า โดยไม่ใช่แค่รุ่นเดียว แต่อาจมีถึง 2 รุ่นที่กำลังพิจารณาอยู่ ได้แก่ กระบะสำหรับงานหนัก Ladder Frame Pacty แข่งกับ Ford Ranger และ Toyota Hilux ตัวถังแบบแชสซิสขั้นบันได รองรับน้ำหนักบรรทุกมาก พร้อมพิจารณาใช้ระบบขับเคลื่อนแบบดีเซล Plug-in Hybrid ซึ่งแตกต่างจากคู่แข่งที่เน้นระบบเบนซินไฮบริด เช่น BYD Shark 6 กระบะสายไลฟ์สไตล์ Monocoque Chassis ตัวถังแบบรถยนต์นั่งทั่วไป รองรับน้ำหนักบรรทุกประมาณ 600-700 กิโลกรัม เหมาะกับใช้งานทั่วไปหรือครอบครัว ไม่เน้นลากจูง หรือลุยหนัก Chery ยืนยันว่ารุ่นที่ออสเตรเลียจะได้รับนั้นจะมาพร้อมดีไซน์โฉบเฉี่ยว ไม่ธรรมดาเหมือนรุ่นต้นแบบที่เผยโฉมในจีน หรือฮิมล่าหรือ Relay R08 ที่ผลิตเฉพาะพวงมาลัยซ้าย แม้ยังไม่สรุปว่าจะใช้ขุมพลังแบบใดแน่ แต่หนึ่งในแนวทางที่น่าสนใจคือดีเซล Plug-in Hybrid ซึ่งถือเป็นแนวคิดใหม่ในตลาดรถกระบะ เนื่องจากรถไฮบริดส่วนใหญ่เน้นเครื่องยนต์เบนซินผสานมอเตอร์ไฟฟ้า แต่ถ้าใช้ดีเซลที่มีแรงบิดในรอบต่ำร่วมกับระบบไฟฟ้า ก็อาจกลายเป็นตัวเลือกที่แตกต่างและน่าสนใจมาก Chery มีแผนส่งกระบะรุ่นใหม่บุกออสเตรเลียปีหน้า อาจมีให้เลือกทั้งรุ่นเพื่อการพาณิชย์และรุ่นสายครอบครัว รุ่นหลักอาจใช้ระบบดีเซล Plug-in Hybrid เป็นครั้งแรกในตลาด รูปแบบการขับเคลื่อนและดีไซน์จะเน้นความทันสมัยและแตกต่างจากคู่แข่ง ถือเป็นการบุกตลาดกระบะอย่างจริงจังของแบรนด์จีนอีกหนึ่งราย ยังไม่แน่ชัดว่า Chery จะพัฒนากระบะ Plug-in Hybrid ให้ทำงานแบบ BYD Shark 6 ซึ่งให้มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานหลัก และใช้เครื่องยนต์เป็น generator หรือจะเป็นแบบ Ford Ranger PHEV ที่มอเตอร์ช่วยเสริมกำลังเครื่องยนต์โดยตรง สำหรับรุ่น Relay R08 ที่ใช้ในจีน ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.3 ลิตร กำลัง 120 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 163 แรงม้า ขณะที่ในออสเตรเลีย Chery ได้เปิดตัว Plug-in Hybrid ในรุ่น Tiggo 7 และ Tiggo 8 Super Hybrid ที่สามารถขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ผ่านเกียร์อัตราทด 1 ต่อ 1 เพื่อประสิทธิภาพความเร็วสูง ซึ่งหากแนวคิดนี้นำมาใช้กับเครื่องยนต์ดีเซล ก็อาจมีการปรับปรุง เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพในรอบต่ำเช่นกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ